นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง มัจจุราชไร้หัวใจ ตอนที่ สิบเก้า สร้อยเส้นนี้เป็นของใคร เนธานเอ่ยถาม ทั้งน้ำเสียงฟัง ฟังชัดเจนเลยว่าอารมณ์โทสะของเขายังไม่มอดดับ หญิงสาวกระพริบตาปริบๆ เธอได้แต่มองเขาอย่างนึกสงสัย รัศมีแห่งความหยิ่งทะนงยโสโอหัง ยังมีปรากฏให้เห็น ของฉันเองค่ะ คุณแม่ฉันมอบให้พร้อมกับจดหมายที่ท่านสั่งให้ฉันเดินทางมาถึงที่นี่ เมื่อได้ยินดังนั้น เนธานหันขวับกลับมามองดู เหมือนว่าเขากำลังใคร่ครวญอะไรบางอย่าง เขาหยิบสร้อยเส้นนั้นของมะลิขึ้นมา อย่างถือวิสาสะ เขาก้มมองสร้อยเส้นนั้นอย่างพินิจพิจารณา และสุดท้ายเขาก็แน่ใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างของสร้อยเส้นนี้ของแม่ของเขาไม่มีผิด ไม่มีผิดเพี้ยน แปลกจัง เขาเปล่งเสียงอุทานออกจากลำคอ อย่างเผลอไผล อะไรหรอคะ หญิงสาวถามขึ้นด้วยความแปลกใจ ไม่มีอะไร คุณรีบแต่งตัวได้แล้ว ผมจะไปรอคุณข้างล่าง เขาออกคำสั่ง พร้อมวางสร้อยของเธอไว้ที่เดิม เนธานก้าวเดินออกไปจากห้องของเธอ เขาไม่สนใจเลยด้วยซ้ำว่า สายตาของหญิงสาวที่จ้องมองตามเขาไปอย่างงุนงง และจิตใจที่หม่นมัว เขาไม่สนใจเลยด้วยซ้ำ ถึงสายตาที่จ้องมองตามเขาอย่างงุนงง และจิตใจที่หม่นมัว เธออาบน้ำอย่างเลื่อนลอย วันนี้มีเรื่องเกิดขึ้นกับเธออย่างมากมาย หญิงสาวคิด ถึงเรื่องต่างๆ พลางถอนใจ จมูกได้กลิ่นหอมจากน้ำหอมที่ใช้หยดลงไปในน้ำ กลิ่นหอมของมันทำให้เธอรู้สึกสดชื่นขึ้นมานิดหน่อย เมื่ออาบน้ำเสร็จ เธอก็ออกมาดูที่ตู้เสื้อผ้า เห็นชุดของผู้หญิงอยู่ในนั้นสองสามชุด ได้ยินเขาว่าให้แมดดี้ซึ่งเป็นสาวใช้ให้มาดูแลเธอ ก็คงเป็นเช่นนั้นแหละ เธอเลือกชุดเรียบๆในตู้มาสวม มีครีมบำรุงผิววางให้เธออยู่สองสามชนิด เธอเลือกทาครีมมอยเจอไรเซอร์และลิปมันให้เธอ ได้เลือกใช้ในวันนี้ เท่านั้นเธอก็พร้อมแล้วสำหรับให้เธอลงไป เพื่อร่วมรับประทานอาหารกับเขา คฤหาสน์ของเนธาน แวดล้อมไปด้วยแมกไม้ สร้างความอบอุ่นคุ้นเคยให้กับหญิงสาว จนทำให้เธอหวนคิดถึงบ้านเกิดเมืองนอนของเธอขึ้นมา แค่เพียงเสี้ยววินาทีเดียว หญิงสาวก็ต้องรีบสลัดความรู้สึก ที่อ่อนแอเหล่านั้นลง และสร้างกำลังใจให้กับตนเองเสียใหม่ ถึงจะมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นกับเธอสักเพียงใด เธอจะต้องอดทนและสืบให้ได้ว่าแม่ของเธอต้องการให้เธอมาที่ลอนดอนเพื่ออะไร เธอพบเนธาน รอคอยเธออยู่ที่ห้องรับประทานอาหาร ในหัวสมองของเขา กำลังคิดถึงเรื่องสร้อยคอคริสตัลรูปหยดน้ำที่ดูคล้ายคลึงกับสร้อยรูปหัวใจของแม่ของเขา ทั้งลวดลง คล้ายอันประณีตของตัวสร้อยที่ทำจากทองคำขาว แม้แต่ตัวจี้ที่เป็นตัวคริสตัล ก็แลดูคล้ายคลึงเหมือนถูกผลิตมาจากช่างฝีมือคนเดียวกัน ฉันมาที่นี่เพื่อตามหาความ ฉันมาที่นี่เพื่อตามหาความลับอะไรบางอย่าง เสียงของมะลิยังคงก้องอยู่ในหัวสมอง จะเป็นจริงเหมือนที่เธอพูดหรือเปล่าหนอ เขายังคงวิตก หรือว่าเธอแกล้งเอาเรื่องความลับแม่ของเธอขึ้นมาแอบอ้างปิดบัง เพราะเกรงเขาจะรู้ว่าเธอมาที่นี่เพราะพ่อของเขามาเพื่อเรียกใช้บริการ สาวเอเชียมักขี้อายใครๆก็รู้ ให้ตายเถอะ ถ้าเธอแสดง เธอ ก็แสดงได้อย่างสมบทบาท แล้วสร้อยเส้นนั้นล่ะ เธอเอามาจากที่ไหนกันแน่ เขายังคงคิดว่าเธอ เสแสร้งแกล้งทำ และ เขาอยากรู้คำตอบ ก่อนที่สายตาของเขาจะเหลือบมอง มะลิที่กำลังเดินเข้ามาที่ห้องอาหาร แววตาสีฟ้า แววตาสีฟ้าอ่อนที่มองมาที่เนธานยังคงแสดงถึงความอับอายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใบหน้านวลแดงก่ำเมื่อเธอเห็นสายตาสีเขียวอมเทาที่เงยมองเธออย่างพินิจพิเคราะห์ มันสร้างความปั่นป่วนให้กับเธอ สายตาของเขามีแรงดึงดูด ซึ่งมันทำให้เธออธิบายไม่ถูกกับอารมณ์ที่เกิดขึ้น นั่งสิ เขาลุกขึ้นยืนอย่างสุภาพขณะเชิญเธอให้นั่งลง ขณะที่แมรี่ขยับเก้าอี้ให้เธอและเธอก็ยิ้มตอบแทนการขอบคุณ ขณะที่เธอไม่ยอมประสานสายตากับเขาตรงๆ วันนี้เราคงได้รับประทานอาหารเช้าแบบง่ายๆกันไปก่อนนะ อาจไม่หรูหราเหมือนที่คฤหาสน์ของท่านวิลเลียม แต่ก็พอทานได้ เอาไว้มื้อต่อไปคุณอยากทานอะไร ผมจะสั่งแม่บ้านให้คุณทานเป็นพิเศษ เขาพูดอย่างมารยาทมากกว่าจะพูดเพื่อเอาใจเธอ ขอบคุณค่ะ มะลิพูดอย่างอึดอัดใจเพราะเหตุการณ์ที่ผ่านมามากกว่า แมรี่นำอาหารเข้ามาเสิร์ฟ หล่อนวางขนมปังทาเนยลง ต่อด้วยชามซุปร้อนๆ และอะไรอีกสักสองสามอย่างเอาไว้ตรงกลางโต๊ะ เนธานมองดวงหน้าของเธอที่หลุบตาลงต่ำ ขนตาของเธองอนยาวเป็นแพกระพริบถี่ๆ เขาจึงเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงอันนุ่มนวล ผมหวังว่าคุณคงจะพอทานได้นะ ได้ค่ะ ฉันชอบทานกาแฟกับขนมปังเป็นอาหารเช้าอยู่แล้ว เธอตอบโดยไม่ได้มองเขา อยู่ๆเนธานก็ยิ้ม เขารู้สึกดีที่เช้านี้เขามีคนร่วมรับประทานอาหารเช้ากับเขา อดรู้สึกไม่ได้ว่าเขามีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น และบ้านหลังนี้ของเขาก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาอย่างน่าประหลาด ชายหนุ่มยิ้มนิดๆ เมื่อได้นึกถึงเรื่องรัญจวนใจที่เกิดขึ้นเมื่อเช้า ถ้าหากมะลิกลายเป็นคนรักของเขาจริงๆ เช้าวันนี้ เช้าวันใหม่อย่างนี้ทั้งเขาและเธอคงมีความสุขร่วมกันไม่น้อย คุณเล่าเรื่องของคุณให้ผมฟังบ้างได้ไหม ในที่สุดเนธานก็ทำลายความเงียบลง เรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรก็ได้เกี่ยวกับตัวคุณ เช่นว่าตอนที่คุณอยู่เมืองไทย เป็นอย่างไรบ้าง เธอยิ้มนิดๆ ยามเมื่อได้นึกถึง เธอช้อนสายตามองเนธานครู่หนึ่ง และเมื่อสายตาสีฟ้าอ่อนสบกับดวงตาสีเขียวอมเทา เธอก็เขินนิดๆ ฉันก็แค่ผู้หญิงไทยธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งค่ะ เรื่องนั้นผมรู้อยู่แล้วจัสมิน เขาเย้า และมันทำให้เธอยิ่งเขินมากขึ้น ผมอยากรู้เรื่องของคุณให้มากไปกว่านี้อีก เรื่องครอบครัวของคุณก็ด้วย เขาดูผ่อนคลาย มีรอยยิ้มประดับอยู่บนใบหน้าของเขา ฉันอยู่ที่เชียงรายค่ะ มันเป็นทางเหนือของประเทศไทย พ่อแม่ของฉันสร้างเรือนหอที่นั่น ทั้งสองรักกันมาก และฉันคิดว่าไม่มีความรักของใครยิ่งใหญ่ไปมากกว่าความรักของท่านทั้งสองอีกแล้ว ฉันเกิดที่นั่น เติบโตมากับธรรมชาติ และการถูกรายล้อมไปด้วยความรักของท่านทั้งสอง ที่ประคองและเลี้ยงดูฉันขึ้นมาจนเป็นเด็กดีของพวกท่าน จบแล้วนะคะ มัจจุราชไร้หัวใจ ตอนที่สิบเก้านะ ก็ตามมีเวลาเขียนแค่นี้แหละ หลังจากกลับมาจากธุระ ก็เดี๋ยวติดต่อตามตอนหน้านะคะ ขอไปทำงานต่อนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเขียนตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง แต่ยังไม่รู้นะว่ามีกี่ตอนนะคะ ก็แล้วแต่ปากกาในมือกับความคิดนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับฟังนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็จะดีมากถ้าท่านผู้ฟังช่วยตาไม่กดข้ามผู้สนับสนุนนะคะ ตาก็จะได้มีรายได้เพิ่มเนาะ แล้วก็สำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ใครที่อยากจะรู้จักกับตามากขึ้นก็ติดต่อทางไลน์เข้ามาได้นะคะ Anutta แปดแปด เนาะ ภาษาอังกฤษเนาะ A N U T T A นะคะ แล้วก็แปดแปด เนาะ ก็ลองเข้ามาพูดจากันได้นะคะ ตามมีนิยายขายนะคะ เป็นนิยายของคนอื่นนะคะ ซึ่งตานำมาอ่าน ก็ถ้าอยากช่วยเหลือตาอีกทางหนึ่งก็ทางนี้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ